เราเคยมีแบบนี้อ่ะ
ยัง สวยป่ะแบบนี้
มีด้วยป๊า
เออแบบนี้ไง
คนเลยละป๊าเนี่ย ครับ บอกว่าเป็นคนได้สามคนเลย
การนอนคนเดียวเจน
ในนี้หนูย่อลินเข้าไปด้วย
อ่า
ไหน
เอาไว้รันโด ต้องถอดรองเท้าก่อนนะลูก เออ
อุ้ย
โอ้ยโรงแรมหมอน ดูแล้วมันน่านุ่มมากเลย ไหน
อันนี้ของอะไรอ่ะ ยักษ์เขียวเหรอ
กัสจะไปไหนอ่ะ
วิรามันโดเหมือนกันพุซาน
เข้าไปไหนอ่ะ มันได้เหรอ
โอ้
นี่ไงเข้าอันนี้ได้
ที่นอนนี้นิ่มไหมเนี่ย
ป่ะ
เออได้อยู่นะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ
เออ ไม่รู้ของอะไรอ่ะแต่ดีนะ
วิลาดิโด
ใช่เหรอทำที่นอนมาด้วยเหรอ
ย่า
การดอย่ากระโดดลงไม่ใช่ของเรา
โอ้แน่นว่ะอันเนี้ยหนักร้อยกว่านี่ อันนี้สบายเลยนะ
เหรอ
ใช่
มันของอะไรก็ไม่รู้
เนี่ย
อันนี้มันนุ่มมากเลย
อ๋อใช่ด้วยวิรามันโด วิรามันโด
อันนี้มันนุ่มมากเลยค่ะนะคะแม่มาเลยนะครับเราเข้าไปดูได้
เท่าไหร่อ่ะ แต่เนื้อแน่นดี
เออนี่ที่นอนพังพองลม
แม่เราเข้ามามันนุ่มมากนะคะแล้วเรามาเข้า
อ่าดูนะไว้เกียดเข้าอ่ะ
ที่นอน3 ฟุต อืม
ลองนี้
พรมปู พรมปูพื้น
อันนี้ฟ้านอนได้ได้นะ
นี่ หมอน ว้าอันนี้นิ่มนะ เอ้ย
ค่ะ
อันนี้ของ
นะคะแม่ลองแตะดูค่ะแม่มันสามารถ อันนี้
อย่างเงี้ยไหนไปดูอันนู้นสิครับ ไม่ใช่ไปจองไงลูกหน้าเต็นท์นะ
เต็นท์อันนี้ก็ใหญ่นะ ราคา 23,900 ของ Black Dog
เต็นท์น่ะเหรอ 20,000
เออ
อุ้ยนอนได้
นะระวังนะลูก
มีโซฟาด้วยป๋า
เนี่ยอันเนี้ยนิ่มเลย
คะมีสไปแมน
อันนี้10 เซนป่ะใช่ด้วย10
ครับ
เซน
คะบ้านเรามาได้ตัวนี้ดู นะคะบ้านเรามา แล้วก็ขนนอนนั่นด้วย มันก็ไม่นุ่มนะบ๊าบ๊า มันแข็งมากเลยค่ะ แข็ง
ดีป่ะ
อะ
ดีอ่ะดีเลยล่ะ
แต่เขาชอบเมื่อกี้กว่า
ไอ้แบบ3 เซนน่ะเหรอ
ใช่ อันนี้มันอันนี้ไปอ่ะ
นี่มันแข็งใช่เปล่า
เอออันนี้มัน ไม่ไหวว่ะ
อืม อันนี้ของอะไร เป็นลานดู กันน้ำ2 ชั้น 9,300อ้าวมัน ทำไมราคามัน Mountain High เหรอ อ๋อ
เขาได้ปอนอย่างนี้อ่ะ
ไม่ต้องเข้าหรอกลูก
ทำไมอ่ะ
แค่นี้ก็เห็นแล้ว วิลาแอนโด ไซส์ L
นิ่มมากแต่ก็พอได้
พ่อมีรองเท้าด้วย
เออใช่มีรองเท้าด้วยสวยเลยเนี่ย ระวังนะคะ เนี่ย JTX นี่ก็ไอ้นี่นะเออ
อันนี้ปูซานไซส์ L ราคา 4,990 ไปดูภายในกัน ไซส์ L อันนี้จะมีม่านกั้นห้องข้างใน นี่ แบ่งห้อง ที่นอนจะเป็น5 ฟุต ภายในจะอยู่ที่3 เมตร 20 คูณ2 เมตร 10 สูง 180
ตรงนี้ก็มีเหมือน
เออ
Outdoor Camping
ที่เราได้มามันไม่รู้เลยหรือเปล่า
Mountain อันนี้ 13,500 เป็นเสาลม ใช่เสาลม เข้าไปดูข้างในนะ
ใช่ลูก
ไม่มี
กว้าง
เออเนี่ย
ก็กว้างเท่ากับวิลเลจ13เลย
มีที่ปิดด้วยนะป๊าเราอยากนอนแล้วก็ปิดไปเลย
แต่มันเตี้ยมันเตี้ยเปล่าวะ
ไม่เตี้ย เท่ากันเท่ากับวิลเลจ13เลย
เออ
ปิดได้ด้วยถ้าเรา จะนอนแล้วถ้าเราจะนอนแล้วเราปิดหน้าต่างเลย
Mountain Hiker ขนาด
คนได้ไปดูกันนอน
เนี่ย 2 เมตรคูณ4เมตร
เท่ากันแหละ อ๋อ
สูงแค่เมตรเก้า
ใช่หรอ อ๋อ นี่เท่าเออ
มันสูงเมตร 995
แต่วิลเลจ13จะอยู่ที่3395
ใช่ ได้ด้วยเนี่ย
พร้อมต่อ เทอร์เลสมาเลย
ใช่ ก็ดีนะ
เออ
ป๊า
ราคานี้ก็เต็นท์เสาลมเหมือนกัน อันนี้ก็กว้างนะ
ปุย
เท่ากับเออะไรนะ K2 ของเราหรือเปล่า
เออ
แต่มันกว้างกว่า
แต่
มันแนวกว้างสี่เหลี่ยมกว่า
ใช่
มันไม่มี
ไม่ประตูมันกว้างกว่าด้วย
เออ
นะครับ
ราคา 4,900
นะคะ
ครับลูก
มันมีที่นอนเดียวเองป๊า
เป็นเสาลม
ใช
ป๊า
อันนี้ก็สวยนะ
่
ป๊าชอบสีส้มๆใช่เปล่า
พูดถึงอันนี้ก็สวยนะ
อืมใช่สวย
ป๊าชอบสีส้มๆใช่เปล่า
นี่ขนาด
ที่นอน
ป๊าชอบสีส้มๆที่เป็นเต็นท์ใช่เปล่า
2 เมตร 3 คูณ2 เมตร3 สูง 185 เซน
ที่อยู่ในเต็นท์สีส้ม ที่นอนสีดำ
ราคานี้ค่ะ
ตัวนี้ก็สวยดี
ใช่มั้ง Mountain Hiker
เฮ้ยสวยเหรอ
ทำไมมันไม่สวยเปล่า
ข้างหลังจะไม่มีนะ
สวยฟ้าสวยลูกมานี่นอนเดี๋ยว
ไม่มีประตู
เข้าไปได้ป่ะเนี่ย
เปิดดูดาวได้
ว้า
ไม่มีช่องแอร์ป่ะ ตัวนี้มีที่ใส่สายไฟ
มีป่ะไม่รู้ ไม่มีนะใช่
มีที่ใส่สายไฟอย่างเดียวแต่ไม่มีช่องแอร์
ใช่ ต้องไปเจาะเอาเอง เสาข้างมันสูงมันก็เลยดู
อันนี้ของอะไรอะเตง
นะครับ
ของอะไรเนี่ยคอส
มาหาดูที่นอนตัวมาหามาดู
เอออ่านว่าอะไรก็ไม่รู้อะ
เต็นท์ยี่ห้อนี้ไม่คุ้นเลยแต่คอส
มา ลองดูที่นอนนี้สิอ้วน
คอสโอ้โห
กว้างอยู่นะ
มาก
กว้างมากเลย
3 เมตร คูณ2เมตร6 สูง 2 เมตร5
เออใช้ได้อยู่ มีท่อแอร์ให้ด้วย
โอ้ กว้างมากจริงๆอะ
เออดีเฮ้ยไม่แพงว่ะ
ดูดิโป่งโป่งด้วยนะ
เฮ้ยคุ้มราคาว่ะพันหมื่นพัน
ว้า
แล้วดูท่อแอร์ให้
แล้วลองเข้าไปสิ
มีให้แล้วด้วย ท่อแอร์ เปิดประตูได้2ด้าน
เออเราจัดก่อนเลย
ม
เราขอนอนเฮ้ยตอนที่นอนนี้มันนุ่ม
มั้ย
ีที่ดูดาวด้วยราคานี้ไม่แพง
มาก มาเราเหยียบ มาเราเหยียบ
และนี่เป็นผ้ายางด้วยนะพื้นอ่ะ
มาหาบ้าน
เออ
พื้นเป็นผ้ายางนะครับ
เรา มานอนตัวนี้ด้วย
พื้น
มาหาบ้านสามารถมานอนมาหาบ้านเรามา
เออดู
กว้างเลยนะเนี่ย
นอน
เออกว้างเลยป้าลองนอนดิ
นอนแล้วนิ่มมาก
อ่า
โอ้โหอันนี้นิ่มเกิน เออแต่ก็นุ่มอยู่ อันนี้เหมือนที่นอนป้าเกตเลย อันนี้เหมือนที่นอนป้าเกตเลยอ่ะ
มีช่องดูดาว2ช่อง
เออโล่งอ่ะ ก็ใหญ่อยู่
แล้วอันนี้เป็นอะไรอ่ะ ที่ใส่ของเหรอ
ไม่ที่ไอ้นี่
เปิดได้เหรอ
ของฝรั่งมันเป็นปล่องควันอ่ะ
อ๋อ เหมือนไว้กินข้าวข้างในอะเหรอ
ใช่
ตัวนี้ก็เป็นที่
แสดง
ราคาจับต้องได้ป่ะ โอ้โห ราคา 11,900 ก็ไม่แพง
เสาใหญ่ด้วย
กว้าง
ดูเสาต้นเบ้อเร่อเลยไม่งองไม่คล้องแก๊ง
นี่เต็นท์ของ อะไรเนี่ยโมนาเกียเต็นท์เสาลม300 คูณ 2 เมตร 20ความสูง2 เมตร เราจะใส่ที่นอน5 ฟุต ได้2อันอยู่นะเนี่ย มีช่องแอร์ไหม ไม่มี มีช่องแอร์ให้2ช่อง มี ประตูเปิดได้2ด้าน มีที่ดูดาว ราคา 16,900
บู
อันนี้บูธของจี๊ป นี่โอ้ข้างในอย่างกว้างครับ ราคาก็ไม่ธรรมดา 48,950 ก็จะเป็นห้องนอนอยู่ข้างใน ส่วนโถงอันนี้ก็ไว้สำหรับนั่งกินแน่เลย นี่กว้างมาก อันนี้ราคา 47,500 นี่ความกว้างความยาว ตามนี้เลย ข้างในก็จะเป็น1ห้องนอน ประมาณนี้เลยค่ะ นี่น่าจะรูดได้รูดลงมาได้
เท้าแคมป์
นี้บูธของสนามเดินป่านี่เรามาถึงบูธสนามเดินป่าแล้ว
แล้วมาอัปเดตหน่อย
รุ่นไหนเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น ลีโกน่า EX Plus ราคา 7,995 ข้างในจะแบ่งเป็น2ห้อง อันนี้จะเป็นออโต้แล้ว กางง่าย จะมีช่องแอร์ไหม นี่จะมีช่องแอร์ให้1ช่อง ดูข้างใน มีหน้าต่าง ข้างบนสามารถเปิดได้ เปิดอย่างนี้ได้นะ แล้วก็รูดได้ เปิดได้ แบ่งเป็น2ห้อง อ๋อ นี่ถอดไม่ได้เหรอ มันถอดไม่ได้เหรอ มันไม่สามารถถอดออกได้ แต่เก็บได้ อ๋อ ก็จะได้ที่นอน5ฟุตอย่างละฝั่ง อันนี้รุ่นอะไรอะเตง
ไหน นี่อะไร
อันนี้รุ่น
โมนาเคีย
อ๋อ ของโมโนเกียมาอยู่สนามเดินป่าแล้วเนี่ย
เออ รองเท้ากั๊กอยู่ไหนอะ
ราคา 7,900 กางออโต้ไหมเนี่ย อ๋อ ออโต้ ห้องไหน คล้ายๆวิลเลจ6
เนี่ยหรือว่าเล็กไป อันนี้เล็กไปป่ะ
อันนี้ 2,595 ราคาเบาๆ 2 คนได้อยู่เนี่ย ราคาเบาๆ ผ้าดีอยู่ ของสนามเดินป่า รับประกันตลอดอายุการใช้งาน อันนี้ 4,995 ของสนามเดินป่า ประมาณนี้เลย ความกว้างความยาว 2 เมตร 40 2 เมตร 40 สูง 180 กางง่าย นี่ไง กางแบบนี้เลย ตัวนี้ก็สวยนะเนี่ย ตัวนี้ 2,895 ตัวนี้สวย ราคาไม่แพง ราคาเบาๆเลยเนี่ย ไม่แพงด้วย อ๋อ เป็นแบบล็อกแบบนี้ เปิดได้ข้างหน้าข้างหลัง เปิดได้ข้างหน้าข้างหลัง มีที่คล้องไฟ สวยอยู่ ราคาไม่แพง
แล้วน้ำหนัก100 กิโล โอ้ยไปนอนเนี่ยครับ
อันนี้ก็ของสนามเดินป่าเหมือนกัน กางออโต้ไหม เหมือนไม่ออโต้ป่ะเนี่ย เหมือนต่อเสา มีภายใน แต่มันมีทะเลยาว ยาวออกมาเยอะอยู่ นี่ยาวออกมาเยอะเลย แต่ไม่รู้กางออโต้เปล่าอ่ะ ไม่แน่ใจ แต่ข้างในก็กว้างอยู่นะ นี่มานี้เลย คล้ายๆความวิลเลจ6อยู่ แต่กว้างกว่าวิลเลจ6เปล่า เท่ากันแหละ ใครชอบกระบอกน้ำมีขายเหมือนกันนะ เพียบเลย
นี่ถ้าเข้ามานอนแล้วมันก็อย่างนี้
ที่นี่มีอุปกรณ์กางเต็นท์และเต็นท์มีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์นะคะ ถ้าสนใจไปที่เซียร์รังสิตเดอะฮับได้เลยค่ะ
น้องออกัสขอกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
13ที่ผม